วันนี้นะครับมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนของพี่สาวนะครับ พี่สาวทางแม่บ้านนะครับ ทางเจ๊หมวยเขา อยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ มาเยี่ยมชมแล้วก็มาศึกษาหาความรู้นะครับ แต่ว่า โอ้โหเราก็คงจะไม่มีความสามารถละมั้ง มันต้องมีพื้นที่เนาะมันต้องมีพื้นที่แล้วก็พื้นที่ก็จะต้องมีความเหมาะสม สวยมากเลยครับ อันนี้พันหมอนทองนะครับ อือหือเอ๊ะพวกเจ้าเล็กจะช่องอ่ะเนาะเนาะ
อ่าหลายที่อ่ะ ตั้งแต่ไปถ้าก็ไปตรวจแล้วเขาไปไปจะอดที่เจ้าจอเนี่ย
ใช่ไหม ตื่นตื่นต้องมาก่อช่องอย่างไรฮะ ยงก็ตัดเลยเจ้าหนูเจ๊อย่าเพิ่งเยอะใช่เนาะอย่างนั้นมาเก่านู้แต่เจ้าหนูอย่าจัดอย่ามัดเลยมัดจัดทางช่องเนาะ